พอมั้ง
เฮ้ยเผ็ดเปล่า
เดี๋ยวลงไป
เนื้อมันเนื้อมันเลี่ยนนะใส่เยอะหน่อย
นี่พอแล้ว นี่ต้องสองขวด
ไม่นั่นแหละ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 
พอพอพอ
เดี๋ยวดูหมอขาวกดหมอขาว
หั่นนะหั่นให้ผมเลย
ทำมะขาว
หั่นแล้วใส่นี่ใส่หม้อเลย
ทำมะขาวเสร็จมีอะไรกินเลยนี่เนี่ยเดี๋ยวรวนก่อน
รวมไปแกงกันเหนียว
ผมว่ายุงกันนี่ก็โหดเกิน จุดไฟก็ไม่ติด
ดุ อืม
น้ำตาจะไหล
อืม ยุงที่ยุงดุนะเนี่ย
อืม
ยุง
โอ้โห
ร้อนด้วยเลย
แต่ตัวเองใส่เสื้อดำมาล้อยุงเลย
อืมอืม
แล้วใบมะกรูดก็ไม่ได้ ได้เก็บมาเลย
เดี๋ยว ใส่ใบเผาเดี๋ยวใส่พริกมะกรูดนั่นแทน
จัด จัดไปใส่ใบกะเพรา
ใบเผาจะหอม
อืมอะไรก็เก็บแล้วมั้ง
ใส่เลยนะ เอาหน่อยก่อนนะ
อืม ไปเลยอ๋อ
อืมใส่มะกรูดเลยหมด
เออเดี๋ยว
อีกนิดนึงเอาอีกนิดนึง
ตัวไปเนี่ย
เออเดี๋ยวทำใส่เลย
มันก็ต้มอะไร
ทำไมอะ
ต้มอะไรที่ว่าเขาใส่หมด
นอนตกเตียงดูท่าเนี่ย ใส่มะละกออะไรเนี่ย อะไรมะละกออะไรมันจะยากจะทุกเลยอะ
มันก็
เราไม่มะละกอดิบอะ
มันก็เดียวมันก็ดี
เนอะ
ขนาดว่า
มะละกอดิบใส่แกงหนก <laughs> แกงเนี่ยอะไรแปลกๆมาหน่อย
นั่นเลย
เอ้ยถ้าใส่ไอ้นี่อย่างไอ้
นะลองดู
ถ้าใส่ไอ้ อืมอะไร
หนิ่มยังไงหนิ่มยังอะซิมเบิ้ง
ยังยังยัง ไปแป๊บนึง
หน่อมะละกอดิบเลย
เราไปดอกมันเราไปต้องให้ไอ้ไอ้มะกอมะกอยุยหมาก
นี่ใส่นี่
ให้ก็ยุยหมาก ว่ายุยหมากเมื่อตอนที่ว่ากินนะครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยว้าว
เออไม่รู้นะ
อ๋อเดี๋ยวใส่หมาก
จากมันไม่อยู่เลย
ตาลุงเต้าแล้วแมวเตะลมเหมือนเดิม
ก็เมื่อคืนแมวแมวมันไปไปไปกระโดดคนนั้นพวกเนี่ย
แมวมาหลายตัว
เฮ้ยไอ้ ตัวตัวสีเดียวกันนี่ก็มี
ไม่ใช่เอามีบล็อกโตเราดำๆนะ
ของ ของบ้านบังอ่ะเพียบเลย
ได้ตั้งที่ วิ่งวิ่งผ่านมาเจอเจออยู่ไอ้
เอาดำๆนะ
ที่ที่ขนำเนี่ยดำดำ
อืมเอาดำๆนะ
เออเออตัวไม่โตนะ
อืมไอ้ที่ผมเฮาเฮาเฮาผมเฮาอะไร
บ้านบังของบังอะไรบางทีของบังบางบ้านของ อะไรวะ
เอาแกลองชิมเนื้อ
อืมแต่ใบกะเพราซิมเบิง
เอาแกลองชิม
อืม
รสชาตินะ
อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ไปตูลุงเต้าชิมก่อนผมเด็กน้อย
เออเฮ้ยเรากินได้นะ
นั่นแน่กินได้ที่ที่ไม่ใช่ที่บ้าน
เออเออ
โดนโดน
อ้วน
จบ
หมดหนึ่งบทเพลง
เพราะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าไปความ